ปบกทลายลังโจร แก๊งเจ๊พลอยชลบุรี เปิดเพจหลอกจำนำรถก่อนเชิดส่งขายต่อ พบ หกสิบสี่ คันซุกในพื้นที่นนทบุรี บิ๊กก้องเร่งส่งคืนเจ้าของใช้ทำมาหากิน มูลนิธิพระราหูร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้กองออสวีรบุรุษเหตุคาร์บอมแฟลตตำรวจนราธิวาสติดตามได้ในประเด็นข่าวเล่าความจริงทางช่องชมรมสื่อดอนเมืองและสื่อออนไลน์เฟซไลน์นิวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองบังคับการกองปราบปรามพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้บังคับการกองปราบปรามพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพรองผู้บังคับการกองปราบปราม และพันตำรวจเอกบุญลือพดุงถิ่นผู้กำกับการสองกองบังคับการกองปราบปรามร่วมแถลงผลปฏิบัติการทลายลังโจรแก๊งเจ๊พลอยชลบุรี เปิดเพจหลอกจำนำรถจ่ายเงินไทยไม่ได้รถคืนโดยเข้าตรวจค้นโกดังบ้านพักและลานจอดรถเป้าหมายเจ็ดจุดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี ยึดรถยนต์ หกสิบสี่ คันพบเป็นรถของกลางในคดีกว่า ยี่สิบสอง คันเตรียมถูกส่งนำออกไปขายต่อ พลตำรวจโทจิรภพกล่าวเปิดเผยกับทีมข่าวเฉพาะกิจเฟซไลน์นิวว่าสปจลกองบังคับการกองปราบปรามได้รับทราบถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่นำรถยนต์ไปจำนำ เพื่อกู้ยืมผ่านเฟซเฟซบุ๊กโดยมีรถยนต์ถูกประทุษร้ายไปกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คันจึงสั่งการให้พันตำรวจเอกบุญลือและชุดสปจลบกป เร่งสืบสวนหาตัวผู้ร่วมกระบวนการรวมถึงจุดซุกซ่อนรถที่ถูกประทุษร้ายเพื่อนำรถส่งคืนให้แก่ผู้เสียหาย พันตำรวจเอกบุญลือกล่าวเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหลังเข้าสืบสวนหาข่าวเบื้องต้นได้ลงพื้นที่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี พบรถ ฮอนด้า ซีวิค สีน้ำเงินทะเบียน เก้ากไก่งนงูกหนึ่งเก้าเจ็ดห้า กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรถที่แจ้งหายไว้ที่สภ.เสม็ด แต่ผู้ครอบครองรถในขณะนั้นไม่สามารถชี้แจงถึงที่มาของรถได้พร้อมกับยอมรับว่าเป็นรถหลุดจำนำ ซึ่งจะนำไปขายให้กับลูกค้าเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขยายผลเข้าตรวจค้นสถานที่ต่างๆเจ็ดจุดโดยยึดรถยนต์ หกสิบสี่ คันจากนายชูชัยหรือเป้ และนายราชวัฒน์หรือบอยตรวจสอบพบว่าเป็นรถของกลางในคดี ยี่สิบสอง คันจาก เก้า สถานีตำรวจทั่วประเทศหลังจากนี้จะได้ส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการกองปราบปรามเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
ตอนเที่ยง แล้วก็ทางเจ้าที่คือเขาขอข้อมูลผมบางส่วน แล้วก็ขอข้อมูลแจ้งความที่สภ.เสม็ดด้วยครับว่าใช่ไหม แล้วก็ เขาก็โทรไปที่สภ.เสม็ดว่า ทางกองปราบโทรมาจริง ซึ่งผมโทรไปเช็คอีกรอบหนึ่งคือใช่เลยครับผมก็ดีใจมากเลยครับผม ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับผมครับ
ไม่ได้ถ่าย ก็เห็นข่าวก่อน
อ่ะเล่าเล่าตั้งแต่ต้นเลยได้ไหมว่าเริ่มต้นไปไปเห็นเพจที่ไหนยังไง
เห็นเพจผ่านเฟซบุ๊ก
อ่า
เพราะว่าคนติดตามเยอะ
อืม
แล้วก็แบบเห็นเขาแบบอัพรูปว่าได้ได้คืนจริง
อืม อืม
ค่ะแล้วก็ติดต่อติดต่อเขาไปทางไลน์
อืม
ค่ะพี่แล้วก็เอาไปตามอะไรเงี้ย
ที่ดูดูในเพจเหมือนกับว่าไปจำนำแล้วก็ได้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 ตังค์จริงพอไปติดก็ได้เงินจริง
ได้คืน ใช่ ใช่ค่ะ
ได้เงินคืนจริงนะครับแล้วก็แล้วไปไปจำนำตั้งแต่เมื่อไหร่
แล้วก็ กรกฎา
กรกฎาครับ
แล้วก็ติดต่อเขาปกตินี่แหละค่ะพี่ก็คือเราจ่ายดอกปกติ
ได้เงินเท่าไหร่ครับได้เงิน
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
จ่ายดอกปกติอะไรปกติตอนที่เราจ่ายดอกเขาก็จะตอบไป
อืม อืม
แล้วก็สักพักมีข่าวมันแดงขึ้นมาใช่ไหมคะแล้วก็ถามเขาเขาก็บอกว่า คนอื่นที่ยังไม่ได้รถเพราะว่าเขาผิดสัญญาอะไรเงี้ย
อืมอืม
ค่ะแล้วของหนูยังไม่ได้ถ่ายด้วย
ครับ
ตำรวจไม่ให้ถ่ายแล้วก็ไม่ให้จ่ายดอก
อืม
แล้วก็ติดต่อเขาไม่ไม่ไม่ตอบไม่ตอบโทรไปไม่ติด
อืม
ก็เลยจนเจอรถ
เห็นรถคันไหนครับรถคันนี้เลยเหรอ ไปเจอแล้วเป็นไงครับรู้สึกไงบ้าง
ดีใจค่ะเพราะว่าเราก็จะผ่อนมาตลอด
อืม
เราไม่ได้ขัดต่ออะไรเงี้ยไม่ได้ขัดส่งยังผ่อนอยู่ไม่คิดว่าจะต้องเจอนี่แหละ ค่ะ
ก็คราวหน้าอย่าไปใช้บริการพวกเถื่อนๆ
ใช่
ในในโลกออนไลน์ก็เชื่อไม่ได้ส่วนใหญ่นะครับ
ใช่ค่ะแล้วมันมีเพจแบบ
ไปตามระบบน่าจะดีกว่า
ของของเพื่อนมีเอารถเพื่อนไปขายอยู่แล้วก็เหมือนกับแบบเพื่อน เขายังไม่รู้มั้งว่าเราเจอรถแล้วตอนนี้ก็คือเพื่อนโอนมัดจำ
อืม อืม
ไปเพื่อที่ว่าจะไปซื้อรถคืน
อืม
แต่เขายังไม่รู้ว่าว่าตอนนี้รถอยู่ที่นี่
กลุ่มเดียวกันใช่ไหมใช้บริการที่เดียวกัน
ใช่ คันนู้นเดี๋ยวค่อยตัดก็ได้ค่ะ
ครับ ก็อย่างอย่างเคสนี้คือเพื่อนเขาเนี่ยคือเอารถไปจำนำนะครับแต่ว่า เอ่อตัวเจ้าตัวเนี่ยคิดว่ารถเนี่ยยังอยู่กับผู้รับจำนำ ปรากฏว่าเขาไปปล่อยขายแล้ว เขาไปปล่อยขายทางเพื่อนเขาเนี่ยก็ไป เหมือนไปติดต่อขอซื้อรถตัวเองจากคนที่ไปขายในในเพจอีกเพจหนึ่งนะครับอย่างนั้นก็คือเขามีเจตนากลุ่มคนร้ายเนี่ยมีเจตนาชัดเจนที่จะ ยักยอกรถของของกลุ่มผู้จำนำเนี่ยเอาไปขายทอดตลาดครับเพื่อทำกำไร สูงสุดนะครับโดยไม่แคร์ถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ครับผม
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดบางนารา ตำบลบางนาค อำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส มูลนิธิพระราหูโดยดรหิมาลัยผิวพันธ์ ประธานที่ปรึกษามูลนิธิพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี ร่วมกับพลตำรวจตรีอาซานจันทร์สิริผู้บังคับการกคตำรวจภูธรภาคเก้าและพันตำรวจโทพัฒนชัยปาละสุวรรณ รองผู้กำกับการกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาในนามมูลนิธิพระราหูเข้าร่วมไว้อาลัยและเคารพศพร้อยตำรวจเอกสุทธิลักษณ์พันธนิยะหรือผู้กองออสรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาสซึ่งเสียชีวิตจากผู้ก่อการร้ายลอบวางระเบิดคาร์บอมบริเวณแฟลตที่พักข้าราชการตำรวจเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวและญาติมิตร พลตำรวจตรีอาซานจันทร์สิริผู้บังคับการกคภูธรภาคเก้าได้มอบพวงหรีดเพื่อแสดงความเสียใจและมอบเงินร่วมทำบุญในนามมูลนิธิพระราหูพร้อมพูดคุยให้กำลังใจกับภรรยาและบุตรชายของผู้กองออส ตามโครงการส่งเสริมคนดีมูลนิธิพระราหู